สวัสดีค่ะทุกคน Little Amelie มาแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะคลิป Unboxing มากันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ น้องบลายธ์นะคะ รุ่น Pineapple Princess นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นน้องผิวแทนนะคะ ที่มีผิวเนี่ยเป็นผิว translucent นะคะ หรือว่าเป็นผิวใสนะคะ เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ก็น้องออกมานานพอสมควรแล้วนะคะทุกคนก็คือจริงๆอ่ะเราอ่ะเคยมี ได้น้องมาแล้วทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขายไปเพราะว่าด้วยความตอนนั้นรู้สึกไม่อิน แต่ปรากฏว่า พอถึงเวลาทุกคนเราก็ไปหาน้องมาอยู่ดีอ่ะคือขายน้องไปแล้ว แล้วก็ไปซื้อน้องหาซื้อน้องมาอีกนะคะ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นไปทำไม นะคะ เสียดายมากๆเลยที่ตอนนั้นขายไปก็เพราะว่านี่ก็ซื้อมาก็คือแบบราคาแพงกว่าเดิมนะคะ <laughs> ราคาน้องก็ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็สวยมากนะคะ ดูสิ ชุดเขาก็เก๋มากนะ เป็นแบบสไตล์ summer อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็เราจะมา แกะน้องออกจากกล่องกันนะคะ มาชมความงามของน้องกันนะคะ อันนี้เราก็แกะเอาลวดนะคะ ออกซะก่อน ก็ดีใจนะที่ยังแบบสามารถหาน้องได้มานะทุกคน คนนี้ก็ถ้าได้มาแล้วนี่ก็ไม่ปล่อยแล้วนะ <laughs> เพราะว่าแกะแล้วนะคะ จะเก็บเอาไว้ ก็แบบว่าแฮปปี้มากนะคะ แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ชอบนอกจากเรื่องของผิวพิเศษของน้องนะ ก็คือ เสื้อผ้าของน้องเนี่ยมันก็เป็นสไตล์แบบวินเทจเหมือนยุคประมาณแบบ 50 นะคะ ประมาณยุค 50 อะไรอย่างงี้นะคะ 50 60 อะไรอย่างงี้นะ เป็นเนี่ย อันนี้เป็น party dress นะคะ ลายพิมพ์ลายสับปะรดนะคะ น่ารักดี แล้วก็จะมีเป็น ตัวเสื้อเนาะ แล้วก็กางเกงยีนด้วยอะไรเงี้ย สวยดีนะคะ ให้ดูผิวว่ามันจะเป็นผิวใสๆนะคะ ดูแบบว่าเก๋ดี แล้วก็สีตานี้เป็นสีเขียวสดใสเลยนะคะ เป็นสีเขียวแบบสีเขียวพิเศษนะคะ ขนตาเป็นขนตาธรรมดา นี่ก็ตาสีฟ้าธรรมดานะคะ ชมพูธรรมดา แล้วก็เขียวธรรมดานะคะ แล้วก็ ส่วน สีเมคอัพก็เป็นแบบว่าโทนแบบว่าส้มๆอมชมพูนะคะ ส่วนผมนี่ก็จะเป็น2สีนะคะ เป็นน้ำตาล2สี เหลือบกันเป็นทูโทน สวยดีค่ะ แต่ว่าก็คือ ผมที่รูทมานี่ค่อนข้างจะน้ำมันหนักเหมือนกันนะทุกคนก็เราจะต้องทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็ หวีเอาพวกเศษผมออกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็มาดูเต็มๆนะคะว่ามีอะไรบ้างอุปกรณ์ของน้องโพลิงธรรมดานะคะ มีถุงเท้า มีรองเท้า1คู่สีชมพูนะคะ มีตุ้มหูติดตัวมา1คู่สีชมพูพลาสติกนะคะ แล้วก็แว่นตา แว่นกันแดดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น party dress นะคะ1ตัวนะคะ พิมพ์ลายสับปะรด น่ารักดี ก็มากับ ผ้าคาดผมนะคะ นี่ผ้าคาดผม ลายเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อเชิ้ตแบบพับแขนนะ อันนี้แบบเก๋มากชอบมากนะคะ เป็นแบบสไตล์ย้อนยุค เราชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็เป็นกางเกงยีน กางเกงยีนนี้ทรงสวยนะคะ ใส่แล้วสวยดีชอบมากเลย แล้วก็สแตนนะคะ สีเหลือง ก็อุปกรณ์ของน้องก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะ อันนี้ก็แต่งตัวน้องนะคะออกมาแล้วนะคะ เป็น2ลุคนะคะ ก็จะเป็นแบบ สไตล์แบบสาววินเทจนะคะ แต่งตัวไปเที่ยวปาร์ตี้เดินชายหาดอะไรอย่างงี้แบบเก๋ๆนะ ชอบมากเลย <laughs> อันนี้ก็เราทรีทเมนต์ผมน้องแล้วนะคะ ก็ ใช้วิกสเปรย์ฉีดนะคะ แล้วก็แปรงผมเอาพวกเศษผมที่ผ่านการรีรูทมานะคะ ที่มันหลุด ออกนะคะ แล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยเรียบนะคะ แล้วก็หวีง่ายขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จากนั้นนะคะก็แน่นอนนะ เป็นลูกสาวบ้าน Little Amelie นะต้องแต่งชุดเก๋ๆตามสไตล์เรานะคะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่สไตล์เก๋แล้ว แต่จริงๆเป็นสไตล์หวานมากกว่าเนาะ ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ